ก็ขอสวัสดีมีความสุขเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ ผมก็ ไม่มีอะไรพิเศษครับ อ อยากจะ ให้เพื่อนๆได้ทบทวน การ ดู พระ สามยุคสามสมัยนะครับ สามยุคสามสมัยนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆได้ทบทวนนะครับจากที่เคยไลฟ์กันมา ก็เคย ให้เพื่อนๆได้ชมกันมาแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับเหรียญแรกก็คือ เหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะครับ ซึ่ง สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสาม องค์นี้นะครับณปัจจุบันก็ประมาณโดยประมาณนะครับ หกสิบห้าปีนะครับหกสิบห้าปี แล้วก็ ก็เป็นองค์แรกนะครับ ส่วนองค์ที่สองก็เป็น หลวงพ่ออี วัดสัตหีบนะครับ ก็เป็นรุ่นแรก เป็นเนื้อ ทองแดงนะครับ หลวงพ่ออีเป็นเนื้อทองแดง ก็ ซึ่งสร้างผลิตในปีสองสี่เจ็ดสาม องค์นี้ก็อายุก็จะ ลึกเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง ส่วนองค์ที่สาม ก็เป็น หลวงพ่อฉุยนะครับ ซึ่งสร้างในปีพศ สองสี่หกห้า สองสี่หกห้า ณปัจจุบันก็ประมาณหนึ่งร้อยสามปีนะครับณปัจจุบันก็ประมาณหนึ่งร้อยสามปี โดยประมาณนะครับ นี่คือก็ ให้เพื่อนๆได้ ทราบจากเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงกล้องกันนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือความสวยงาม ของพระที่ ทันยุคนะครับ องค์นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆดูลักษณะการแกะ ตัวหนังสือนะครับเห็นไหมเห็นร่องรอยไหมครับมีตัวหนังสือซ้อนตั้งแต่คำว่า อา ยุ อ่า ตัวนี้เป็นตัวหนังสือซ้อนนะครับ อายุแปดสิบสองปี เห็นไหมครับทุกตัวหนังสือนะครับมีการซ้อน แล้วก็เส้นบนบ่านี้ครับสองเส้นนี้ จะมี ความคมชัดนะครับขึ้นเป็นสัน คมเลยนะครับเป็นสันคมนะครับไม่ใช่เส้นเป็นแบนเตี้ยๆซึ่ง ติดอยู่กับพื้นไม่ใช่นะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับการดูหลวงพ่อแดงนะครับ ทุกอย่างต้องเป็นบล็อกแกะสดนะครับดูพื้นนะครับด้านหลังหู จะเป็นเส้นขนแมวหมดเลยนะครับ นี่คือเป็นบล็อกยุคต้นนะครับเป็นบล็อกต้นต้นน้ำนะครับที่ ก่อนที่จะนำไปทอดนะครับ พอเหรียญทอดนั้น เส้นบนศีรษะนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กๆบางๆนะครับ รางรถไฟก็จะบางๆนะครับรางรถไฟคู่นี้ก็จะบางๆ ก็จะไม่มีความคมชัดแบบนี้นะครับแล้วพื้นสำคัญพื้นเหรียญ ไม่มีเส้นขนแมวแบบนี้นะครับ จะไม่กระจายกระจายเป็นเส้นขนแมวเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือ อัตลักษณ์เบื้องต้น ดูวิธีการแกะนะครับ นี่คือการแกะมือนะครับเพื่อนๆดูนะครับตั้งแต่ตัวหนังสือพอสอเห็นไหมครับ จะทิ้งร่องรอยการแกะการขุด แล้วก็มีการแกะผิดแกะพลาดนะครับ คำว่าเลขสอง ตัวเลขสองนี่นะครับ มีเส้นแตกขึ้นไปบนหัวเลขห้านะครับเพื่อนๆ แล้วก็เลขศูนย์จะมีการซ้อน เลขสามก็ต้องซ้อนแบบนี้นะครับต้องมีเส้นซ้อนเส้นนะครับ อันนี้คือบล็อกต้นน้ำนะครับก่อนที่จะเอาไปทอดนะครับส่วนบล็อกที่ทอดมาแล้ว ตัวหนังสือแบบนี้ก็จะเป็นเส้นขนมจีนครับ จะกลมมนแล้วก็แปะไว้ครึ่งหนึ่งไม่มีการขุดแกะลักษณะนี้นะครับ บล็อกต้นน้ำดูพื้นนะครับ เพื่อนๆพิจารณาที่พื้น ที่พื้นนะครับ จะมีเส้นขนแมว รายละเอียด สวยงามนะครับถ้าเพื่อนๆได้เห็นเหรียญจริงนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่สวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับ ส่วนหนังสือทุกตัวนะครับตัวหนังสือทุกตัวจะมีร่องรอยการขุดการแกะ จะมีความคมชัด คมชัดนะครับ ร่องรอยของพื้น ตัวหนังสือในร่องตัวหนังสือนะครับที่พื้นนะครับ จะเห็น เส้นขนแมวไหมครับ มีนะครับทุกเหรียญแล้วบริเวณจุดนี้ก็จะไม่สึกนะครับเพื่อนๆบริเวณจุดนี้จะไม่สึกนะครับยานะ วิราชนะครับคำว่ายานะครับ และระหว่างยอยิ่งกับสระอานะครับมีเส้นแตกสองเส้นนะครับ แล้วของต้นฉบับต้องมีทุกองค์นะครับเพื่อนๆต้นฉบับต้องมีทุกองค์นะครับ เราไม่พูดถึงพระถอดนะครับ พระถอดเราไม่พูดนะครับนี่เราพูดถึงพระแกะบล็อกสดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆดูนะครับคำว่าวิราชนี่ก็ตัวหนังสือซ้อนทุกตัวนะครับสอสลานี่ก็ซ้อนนะครับ รวมถึงวงเล็บปิดวงเล็บเปิดอ่า อันนี้ก็ซ้อนนะครับ เห็นไหมครับ วงเล็บปิดวงเล็บเปิด ตัวหนังสือดอเด็ก งองู แล้วก็ใต้ดอเด็กจะมีสามเหลี่ยมออกมาซึ่งเป็นมุม มุมของชายสังกตินะครับชาย ไหล่ด้านฝา เป็นสามเหลี่ยมยื่นออกมาแบบนี้นะครับ แล้วดูพื้นนะครับ ดูความสวยงาม นี่คือเป็นการบ่งบอกถึงอัตลักษณ์การขุดการแกะ จากบล็อกสดนะครับด้วยมือคนนะครับ บล็อกพระชุดนี้ ยังไม่ใช้เครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับยังไม่ใช่นะครับ ใช้คนแกะนะครับใช้ฝีมือคนนี่ครับแกะ เพื่อนๆดูนะครับ ว่า ลักษณะของ เส้นรายละเอียดในไหปลาร้านะครับ เห็นไหมครับ เป็นริ้วนะครับ ลักษณะหน้าตาคมชัดเบ้าตาเม็ดตาคมนะครับ รายละเอียดเส้นผมก็มีนะครับรายละเอียดเส้นผม ก็คือเป็นหน้ากากทองแล้วอ่ะก็คือความชัดเจนหรือว่า อ่า ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนเหรียญที่ปั๊มมามาก่อน มามาคู่ตัวแล้วไม่มีหน้ากากทองนะครับแบบนั้นจะดูง่ายนะครับอ่าแต่แบบนี้ก็ดูง่ายอีกอย่างหนึ่งในลักษณะของอ่าหน้ากากทองนะครับอ่า ให้เพื่อนๆดูก่อนขั้นแรกเบื้องต้นนะครับลักษณะการตัดด้านข้างก็คือปั๊มตัดขาดนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สร้างจากกองกระสาบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะมีความคมชัดสวยงามทุกตัวหนังสือนะครับ เส้นรางรถไฟคู่ด้านหลังนี้จะมีเส้นเล็กๆอยู่บนเส้นอีกทีเส้นใหญ่นะครับเป็นเส้นเล็กเป็นทิวนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับเป็นทิวทิว เส้นซ้อนเส้นนะครับ แล้วตัวยัน ด้านในนะครับยันสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ทุกทุกเส้นนะครับจะเป็นสามเหลี่ยม แบบสันหลังงูเลยครับคมสันอ่าเป็นสันคม อ่า ของแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับแล้วบนบนเส้นรางรถไฟต้องมีเส้นซ้อนเส้นนะครับอ่าเพื่อนๆสังเกตนะครับเห็นไหมครับ นี่ขนาดกล้องเราไม่ค่อยชัดเจนนะครับยังเห็นเส้นซ้อนเส้นนะครับมีวิ่งรอบเลยครับทั้งล่างทั้งบน มีทั้งสองทั้งสองเส้นเลยนะครับมีเส้นบนเส้นนะครับอ่านี่ก็คือเป็นจุดตายเหรียญของหลวงพ่อแดงเหมือนกันซึ่งเหรียญทอดนี่ทำไม่ได้นะครับนี่มีความเล็กมากอ่า เหรียญทอดทำไม่ได้นะครับ เพื่อนๆชม อันนี้คือ ก็เรามาทบทวนกันนะครับหลังจากที่เคยไลฟ์ไปตั้งแต่ผมเริ่มมาเปิด ยูทูบใหม่ๆนะครับช่วงนั้นก็ ลักษณะการ คุยหรือว่าการอธิบายก็ยังไม่ค่อย จะเก่งเท่าเท่าที่ได้เท่าที่ควรนะครับเท่าที่ควร ตอนนี้ก็ยังไม่เก่งครับก็ยังติดติดขัดๆอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่า ค่อนข้างจะรู้สึกว่าตัวเองก็จะดีพอประมาณโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกเหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่งนี่ยุคแรกนะครับเป็นเหรียญยุค หกสิบกว่าปี ส่วนเหรียญนี้ก็เจ็ดสิบ แปดสิบปีประมาณนี้โดยประมาณนะครับ ดูนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบนะครับหลวงพ่ออี เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบ ชัดเจนนะครับ เบื้องต้น เราดูที่เส้นผมกันเลย เหรียญหลวงพ่ออีนะครับที่เป็นเหรียญแกะหรือว่าเหรียญต้นน้ำ ขอให้เพื่อนๆได้พิจารณา เส้นผม ความสวยงาม ชัดเจนต้องมีนะครับต้องมีริ้วรอยนะครับหัวจะไม่โล้นนะครับ อของแท้หัวจะไม่โล้นนะครับ แล้วดูคิ้วนะครับเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับคิ้วก็เป็นคมสันนะครับแกะเป็นเรียกว่าเป็นสันนี่ชัดเจนเลยนะครับ ลักษณะหู ปากใบหน้านี่มีร่องรอยการขุดแกะนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นพื้นๆเป็นลายๆนะครับนี่คือรอย แท่งเหล็กแกะนะครับ ส่วนเส้นเส้นคอที่มาพาดมาบนบ่านี่ครับมีเส้นแตกเล็กๆเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวเราจะขยายให้ดูใกล้ๆอีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ ความชัดเจนยังไม่ได้ที่ครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่ามีเส้นแตกนะครับเส้นขุดแตก จากการขุดแกะนะครับ มีร่องรอยการขุดแกะ แล้วก็ตรงไหปลาร้าอ่าจะเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้นะครับจะไม่เรียบตึงนะครับนี่คือแกะด้วยมือนะครับอ่านี่คืออัตลักษณ์พิเศษเลย ซึ่งหลวงพ่ออีนี้อ่า เป็นพิมพ์ที่อ่ามีความละเอียดงดงามมากนะครับ ความคมสันในร่องจีวรเห็นไหมครับมีเส้นซ้อนเส้นในในร่องจีวรอีก เส้นเล็กๆนะครับ ซึ่ง อของทอดนะครับจะไม่สามารถทำได้ หรือว่าของเก๊นะครับของเลียนแบบก็ทำไม่ได้นะครับ ส่วนพื้นเหรียญ ก็อย่างที่บอกครับเหรียญยุคเก่าๆเดิมๆนะครับจะมีเสี้ยน เป็นเสี้ยนหมดนะครับ เห็นไหมครับเป็นเสี้ยนๆไปริ้วๆๆๆด้านหูนี่ข้างหูด้านขวาเห็นไหมครับนี่ร่องรอยการขูดการแต่งไม่พิมพ์นะครับเพื่อนๆดูไล่ลงมา ดูแขนดูลักษณะกล้ามเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือความสวยงามของของการแกะบล็อกสดนะครับ อ่าดูเส้นแตกอ่าตรง อ่าใต้ตรงปลายนิ้วนิ้วเท้านี่ครับเห็นไหมครับอ่า ตรงนี้ตรงนี้ตอนนี้เราขยาย อ่า หนึ่งจุดเก้า เท่านะครับ ด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ เรายังเห็นแค่นี้นะครับถ้าเรา ได้ส่องกล้องเป็น พัน เอ็กซ์ ก็คือความชัดเจนก็จะสวยงามกว่านี้นะครับเพื่อนๆ อ่าดูเส้นแตกนะครับอ่า ทุกองค์นะครับทุกองค์ที่เป็นพระแท้ใต้ฐานแบบนี้จะมีเส้นแตกแบบนี้นะครับเพราะเป็นพิมพ์เดียวกันแม่แม่พิมพ์ คือมาจากที่เดียวต้องมีนะครับส่วนพระถอดไม่มีนะครับอ่าจะบอกไว้ก่อนว่าพระถอดไม่มีนะครับเขามีจุดอื่นซึ่ง อ่า เป็นขี้กากนะครับ อ่าเป็นขี้กาก อ่าหลวงพ่ออีนี้ผมก็อ่าส่วนตัวนี้ผมก็เจอมา หลายสิบครับแต่ว่าความชัดเจนเลยว่าความสวยงาม ของการแกะพิมพ์ อ่าของการแกะองค์พระ อัตลักษณ์พิเศษนะครับอ่า ทุกตัวหนังสือนะครับอาจะมีร่องรอยการแกะ องค์นี้ก็โชคดีครับที่เป็นอ่า เป็นบล็อกที่ อ่า ปั๊มแรกๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วจะมีความคมชัดสวยงามเป็นพิเศษนะครับ อ่า เรามาดูด้านหลังกันอ่า คำว่าในงานนะครับอ่าจะมีเส้นเล็กๆวิ่งอ่าด้านหลังน้องหนูนี่ก็จะมีนะครับ คำว่างองูนี่ก็มีนะครับอ่าทุกตัวมีเส้นเล็กๆวิ่งอ่าดูอ่างนี้ครับ อันนี้เป็นร่องรอยการขุดแกะนะครับเพื่อนๆ ส่วนบางองค์ที่ติดน้อยหรือว่าติดบางนั่นก็อาจจะเป็นพระที่อ่าปั๊มหลังๆปั๊มท้ายๆอ่าดูในตัวพอพานนะครับดูสระอุนะครับ จะมีทิ้งร่องรอยการแกะด้วยมือคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะไม่มีความสม่ำเสมอสวยงามเส้นจะไม่เป็นเส้นขนมจีนกลมๆไม่ใช่นะครับ อ่า ก็จะมีร่องรอยทุกตัว ทุกตัวต้องมีร่องรอยการขุดแกะแม้กระทั่งสระอูนะครับคำว่ารอเรือกับสระอูนี้อ่า ปอปลานะครับ นี่คือเป็นอัตลักษณ์พิเศษอ่า ผมจะเน้นเรื่อง การแกะบล็อกเท่านั้นนะครับ ลักษณะของผิวหรือว่าอะไรก็อยู่ที่การล้างหรือว่าการเก็บรักษาก็มีส่วนนะครับก็ผมก็จะไม่เน้นแบบนั้น ถ้าแบบนี้ผมก็จะเน้นบล็อกต้นน้ำนะครับ คือเรา จะเก็บจะทำทีเราก็ต้องเอาเก็บพระที่เป็นพระแท้นะครับ จะไม่เก็บพระที่เป็นพระถอดนะครับ ถึงจะราคาแค่ไหนก็ไม่มีความหมายครับเพราะว่าอ่าไม่ได้ทำจาก จากหลวงพ่ออีแท้ๆนะครับอ่าเพราะพระเป็นการทอดพิมพ์กันมาแล้วก็ เอามาปั้นมาปลุกกระแสว่าเป็นพระแท้นะครับ พระที่มีเส้นผมไม่เล่นนะครับ ไปเล่นพระหัวโล้นนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่า เหตุและผลอันใดถึงได้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เราเราของเราก็เราก็ยังมั่นใจอยู่นะครับว่า ลักษณะ ของ การขุดการแกะนะครับ นี่ตัวยันด้านหลังนี่ก็มีเส้นซ้อนเส้นทุกตัวนะครับ การขมวดกลับแต่ละวง จะมีการทับกัน จะไม่เสมอนะครับอีกเส้นหนึ่งทับอีกเส้นนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ กระทั่งตัวยันด้านตัวกลางนะครับมีร่องรอยการแกะซ้อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอัตลักษณ์พิเศษเลยนะครับ อัตลักษณ์พิเศษของการแกะบล็อกสด ซึ่งถ้าเพื่อนๆเข้าใจคำว่าแกะบล็อกสดนะครับก็จะ มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับ เราก็จะดูง่ายนะครับ ความคมชัดนะครับต้องมีเส้นแตกเส้นขนแมวลักษณะนี้ อย่างที่เห็นนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญนะครับเพราะว่าเวลาก็ จวนแจเต็มทีครับเพื่อนๆอ่า เหรียญนี้อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุย อ่า ซึ่งสร้างเมื่อพศ สองสี่หกห้านะครับเพื่อนๆดู สังเกตอัตลักษณ์และ ความเก่า ของ ออกไซด์นะครับ คือสนิม ที่มาเกาะกินนะครับ อายุองค์นี้ก็ ร้อย ร้อยกว่าปีครับร้อยกว่าปี ดูความเก่านะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมเคยพูดนะครับทุกองค์นะครับ ร่องรอยการขูดแกะนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับคำว่าพศจะมีที่พื้นจะมีเส้นขนแมวใช่ไหมครับ อันนี้คือเส้นขนแมวที่ที่การขุดแกะจากแม่พิมพ์นะครับแล้วเส้นโบนี่ครับที่เส้นหยักๆๆๆนี่นะครับ จะมีความคมชัดมากนะครับ จะคมมากนะครับเส้นนี้ เพราะว่าผมเคยลองเอา เข็มมุดมาวางแล้วนะครับ หัวเข็มมุดใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวคำดูตัวหนังสือนะครับคำว่าพระสุวรรณนะครับ เพื่อนๆดูพื้นนะครับ ของแท้ทุกองค์ต้องมีร่องรอยการขุดแกะแบบนี้นะครับต้องมีเส้นขนแมวเส้นอะไรแบบนี้ ต้องมีนะครับรายละเอียด การขุดแกะ แล้วก็ดอกจันด้านล่างนี้ อาจจะมีแตกวงกลมกลางนะครับจะมีแตกเป็นสองสามแฉกนะครับ คือเหรียญแท้ต้องมีทุกองค์นะครับต้องเหมือนกันทุกองค์แล้วร่องรอยที่พื้นนี้รณมุนีนี่ครับ เห็นไหมครับ มีการร่องรอยการขุดแกะพื้น และรายละเอียดรายละเอียดของพิมพ์นะครับ อ่า เส้นตัวนี้ก็คมมากนะครับซึ่งพระทอดจะไม่ติดนะครับ เส้นเล็กนี่ครับที่อยู่ด้านบนนี่ยาวๆนี่นะครับ ที่เป็นก้านใบมานี่ครับ ถ้า ถ้าเป็นของทอดจะทอดไม่ติดนะครับเพื่อนๆลักษณะตาเป็นการตอกนะครับ จะมีขอบสองข้าง เป็นตากลมๆนะครับ แล้วหูก็จะมีเส้นตอนในเส้นในหูนะครับ ลักษณะหูต้องเป็นห่วงห่วงเชื่อมนะครับเพื่อนๆพระที่ถึงยุคจริงๆก็จะเป็นห่วงเชื่อมนะครับ เพราะว่า พระที่สร้างมายุค หลังๆนี้ก็จะเป็นห่วงในตัวนะครับห่วงในตัวซะส่วนมากนะครับ ดูลักษณะด้านหลังนะครับ เพื่อนๆดูอัตลักษณ์ด้านหลัง ร่องรอยการขุดแกะนะครับเห็นไหมครับที่ยันนี้จะมีแง่ติ่งคมครับ เป็นแง่ยื่นมานะครับ มันจะไล่มาเลย มายันด้านล่างนี้เลยครับ ทุกมุมนะครับทุกตัวหนังสือนะครับต้องมีความคมชัดคมสันนะครับ จะไม่แบนเตี้ยนะครับตัวหนังสือจะต้องคมเพราะว่าเกิดจากการขุดแกะนะครับ แล้วเหรียญยุคนี้อ่าสองสี่หกห้านี่ก็เหรียญหลวงพ่อฉุยนี่ก็ปั๊มมาจากโรงกษาปณ์เช่นเดียวกันนะครับ อ่าเช่นเดียวกันกับอ่าหลวง พ่อแดงเขาบันไดอิฐหรือว่าหลวงพ่อฉุยอ่าหลวงหลวง อ่าหลวงพ่ออีอ่า ก็ยุคนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาเนาะ ก็ให้เพื่อนๆได้ทบทวนกันนะครับ ส่วนเส้นสามเหลี่ยมบนบ่านี้นะครับต้องเป็นสามเหลี่ยมคมๆนะครับ นูนๆขึ้นมานะครับ นี่คืออัตลักษณ์ของพระที่เป็นพระแท้นะครับ พระที่ถึงยุคคือพระสามองค์นี้ได้ผ่านการตรวจสอบจาก กระบวนการวิทยาศาสตร์แล้วนะครับที่นำมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูกัน คือได้ผ่านการตรวจสอบจากตีแลบก่อสร้างนะครับ ถึง ใครจะไม่เชื่อถือหรือว่ายังไงก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าผมยังเชื่อถือในระบบวิทยาศาสตร์อยู่ครับผมจะไม่เชื่อกล้องและกับคำพูดของคนบางคนว่าองค์นั้นแท้องค์นี้แท้นะครับ เมื่อเรามี ตัวอย่างที่ดีก็คือ เราก็ได้มีของที่เป็นของแท้นะครับไว้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ ผู้ติดตามทั้งใหม่และเก่านะครับตอนนี้ก็เกือบจะ สี่พันห้าร้อย แล้วครับ ขอบกราบขอบคุณจากใจเลยนะครับ ขอบคุณจากใจ เกือบ สี่พันห้าร้อย คนแล้วครับก็เป็นอะไรที่ชื่นใจมากนะครับถึงจะ อธิบายได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่เพื่อนๆก็ยัง มีน้ำใจนะครับมายังมาดูยังมาชมกัน ก็ถือว่ามา ช่วยกันดูนะครับมามาศึกษาร่วมกัน อันนี้คือของแท้นะครับอของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะของการแกะการขุดแกะจากพิมพ์นะครับแม่พิมพ์นะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นหลวงพ่อแดงอีกอีกองค์หนึ่งซึ่งหายากครับองค์นี้เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับเพื่อนๆลืมบอกไปทีแรกนะครับว่าเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับนิกเกิลหน้าทองนะครับ ไม่ใช่อัลปาก้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วสนิมจะกินยากนะครับเห็นเหรียญใหม่ๆบางคนตีเก๊บางคนคิดว่าไม่ใช่ บางคนคิดว่าทำใหม่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่ากระไหลทองยุคเก่าเขาทำได้หนามาก คือไม่อ่าโอกาสที่จะ เสื่อมสลายนี่ก็คือจะน้อยครับถ้าไม่ไม่ผ่านการสัมผัสหรือว่าการเช็ดถูโดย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 แบบแรงๆนะครับก็จะไม่หลุดง่ายๆนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับก็ มีความสุข ในในการทำงานนะครับในการทำงานมีความสุขในการทำงานหรือว่า มีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีมีความสุขครับ